สำหรับวันนี้นะคะจะมาชวนทุกท่านทำยำขนมจีนไปพร้อมๆกัน จะมีขั้นตอนยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลย
น้ำ เพิ่มน้ำ เพื่อให้มันขลุกขลิก จะได้ ไม่ทำให้เส้นแห้งเกินไปนะคะ อันนี้ก็ พริกป่นตามใจชอบ ชอบเผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อย ประมาณนี้ โอ้ ใส่น้ำตาล ว่าแล้วเชียว กินได้ไหม สำคัญตรงนี้
ตัวเองเนี่ยกินได้หรือเปล่า
อันนี้ ผงนัวนะคะ ใครไม่ใส่ เอ้ย ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่า ชมพู่ชอบใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้แม่บุญล้ำ ปลาแดก ใส่ปลาแดกสักหน่อยนึง เพิ่มความนัว อุ้ย ประมาณนี้ ก็มีน้ำปลา ใครจะเติมผักลวก กินกับไข่นึ่งก็อร่อยนะคะ ข้าวปุ้นซาว ซาวข้าวปุ้น สีเริ่มมาแล้ว อันนี้ใช้ข้าวปุ้นอบแห้งนะคะ จากเมืองเลย ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม แต่ว่า น่าจะอร่อย ดูจากสีแล้ว
ก็ก็ เอาอันนี้ตัดเสร็จเป็นท่อน
โอ้ ไฮไลท์ ไฮไลท์ โอ้ย ดิงวินเสยเนาะ เอาลองชิมสิ ลอง ลอง ว่าโอไหม อ้าว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ โรยผักนะคะ ถ้ามีส้มผักก็ได้นะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง กินกับไข่นึ่ง อ้าว อูมามิ
คนไหมคลุกไหม
คุ้มไหม
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามให้ช่องชมชวนชิมเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
พร้อมรับประทานค่ะ